เฮ้พี่ จบแล้วสินะ ดีใจด้วยนะ พี่จำได้แล้วจริงๆด้วย น้องจำได้เลยนะ ตอนที่พี่บ่นว่าเหนื่อยอะ ไม่ไหวแล้ว อยากจะพักสักวัน แต่พี่ก็ยังไม่หยุด พี่สู้จนมาถึงวันนี้ได้อะ น้องนี่โคตรภูมิใจมากเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายหรอกเนาะ ฝ่าจะผ่านได้แต่ละเทอม แต่ละวิชา แต่ละคืนที่ต้องอ่านหนังสือจนเกือบเช้า น้องเห็นพี่ผ่านมันมาได้นะ แบบ เต็มที่จริงๆอะ วันเนี้ย พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้นะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานต่อ ไม่ต้องกังวล ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แค่ ลองหลับตา แล้วหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกไหม ว่าทั้งร่างกาย มันเบาลงนิดนึง พี่อะ เหนื่อยมามากพอแล้ว ตอนเนี้ย ถึงเวลาพักได้แล้วนะ วันเนี้ยทั้งวัน ขอให้พี่ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง จะดูหนัง ฟังเพลง กินของอร่อยอร่อย หรือแค่ ซุกตัวในผ้าห่มก็ได้นะ เพราะพี่อะ สมควรได้พักจริงๆ บางทีนะ คนเก่งแบบพี่อะ มันจะลืมขอบคุณตัวเองนะ แต่ว่าวันเนี้ย ขอให้น้องได้พูดแทนเลยละก็แล้วกัน ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่ยังยิ้มได้ แม้วันที่เหนื่อย ขอบคุณ ที่ทำให้ตัวเองโตขึ้นมาถึงตรงนี้ น้องรู้ พี่อาจจะ ไม่ได้พูดออกมา แต่พี่อะ พยายามมากเลยใช่ไหมล่ะ พี่รู้ไหม น้องดีใจมากเลย ที่ได้เห็นพี่ได้ใส่ชุดคุยอ่ะ มันไม่ใช่แค่ ผ้าผืนหนึ่งนะ มันคือ เรื่องราวทั้งหมดอะ ของพี่ตั้งแต่วันแรกที่พี่เข้าเรียน จนถึงวันนี้ที่พี่จบ มันคือหลักฐาน ของความพยายามทั้งหมดเลยนะ ต่อจากนี้ ไม่ต้องรีบหาคำตอบชีวิตก็ได้ ยังไม่รู้ว่าจะทำงานที่ไหน หรือไปทางไหน ก็ ไม่เป็นไรนะ เพราะแค่ตอนเนี้ย พี่ก็เก่งมากพอแล้ว น้องแค่อยาก ให้พี่รู้ไว้อะ ว่าน้องอะจะอยู่ตรงนี้เสมอ ถ้าวันไหนพี่รู้สึกเหนื่อย หรือหลงทางอีกครั้ง ก็ กลับมาฟังเสียงนี้ได้นะ เพราะน้องก็จะพูดประโยคแบบ เดิมแบบนี้เสมอ พี่อะ เก่งมากเลยนะ น้องอะภูมิใจตัวพี่มากๆจริงๆ คืนเนี้ย ขอให้พี่ได้นอนหลับสบาย ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะ วันเนี้ย พี่อะ ทำดีที่สุดแล้ว ยินดีด้วยนะพี่ พี่จบแล้ว แต่สำหรับน้อง พี่ก็ยังเป็นคนที่เก่งที่สุด ในสายตาน้องนะ